ชาวราศีพฤษภคุณฟังทางนี้ ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์ พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต เริ่มศักราชใหม่เข้ามาได้ ยี่สิบเจ็ด วันแล้วนะครับ มาเช็คดวงชะตาราศีกันว่าต่อจากนี้ไปจะไปในทิศทางใดบ้างนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ การงานชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียว เพราะไม่ว่าจะทำงานใดก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า การเงินยังสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆ ความรักคนมีคู่มีความสัมพันธ์รักในช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยโดดเด่นนัก มักจะมีปัญหาเข้ามาให้ปวดหัว และเกิดการทะเลาะกันบ้างเพราะอารมณ์เป็นเหตุ คนโสดหากรักใครชอบใครต้องใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ายังไม่มีใครในใจในช่วงนี้หัวใจก็ยังคงว่างเหมือนเดิมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อาจารย์ขอให้กดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟไปดูทบทวน หรือกดแชร์ให้คนที่รักเพื่อจะได้ทราบชะตาราศีพฤษภกันนะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมธนภัทร เทวทำนาย